เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมเลยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาตามล่าคิเอลินี่นะทุกคนนะก็มาใหม่นะทุกคนผมก็จะตามล่าให้ได้เลยนะทุกคนนะไม่รู้ว่าจะหมดกี่ทองนะทุกคนก็มาดูกันเลยนะทุกคนผมก็จะได้ถ้าได้คิเอลินี่แล้วผมก็จะหยุดเลยนะทุกคนนะไม่รู้ว่าจะหมดกี่ทองนะมากดคานาวาโลก่อนนะทุกคนนะแล้วก็เลื่อนดูนะแล้วก็กดลิซาลาซูนะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลื่อนดูครั้งหนึ่งแล้วก็มากดคิเอลินี่นะทุกคนนะอีกครั้งหนึ่งแบบนี้แล้วก็จะเป็นสูตรสาม สาม สามนะทุกคนให้เรากดคานาวาโลอีกสองครั้ง แบบนี้แล้วก็ครั้งที่สองแล้วก็มากดลิซาลาซูอีกสองครั้งนะทุกคนแบบนี้หนึ่ง แล้วก็สองแบบนี้แล้วก็มากดที่คิเอลินี่นะทุกคนนะอีกสองครั้งนะอันนี้แค่เป็นสูตรหลอกนะทุกคนแต่ถ้าออกเลยก็ดีมากๆนะทุกคนนะมา แล้วก็ไป cancel สามครั้งนะทุกคนหนึ่ง แล้วสอง แล้วก็ครั้งที่สามมา ครั้งหนึ่งสองสามแล้วก็ไปเลยทุกคนมาแสงมาโอ้โห แสงขาวจั๊วเลยทุกคนดูข้างในก็ไม่มีแสงด้วยนะ โอ้โหไม่มีอะไรเลยว่ะทุกคน โอ้โหไม่ได้แม้กระทั่งการ์ดไฮไลท์ว่ะทุกคนโอ้โห ใครวะเนี่ยทุกคน โอ้โหไม่ได้อะไรเลยว่ะทุกคน โอ้โห มา ไม่เป็นไรเราจะแบบกดไปเร็วๆเลยนะทุกคนนะครั้งนี้นะเพราะว่าเราใช้สูตรครั้งหนึ่งแล้วครั้งที่สองแล้วก็กดหลอกไปเลยโอ้โห ขาวเหมือนเดิมเลยทุกคน โอ้โหได้การ์ดไฮไลท์มาตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรมาต่อเลยทุกคนดูแบบไม่ใช้สูตรนั้นเร็วเร็วเลยโอ้โห มีภูเล็กๆนะแต่ว่าไม่มีอะไรเลยว่ะทุกคนมาจังหวะนี้แหละ GM เผลอแล้วเราไปเลยนะทุกคนนะไปแบบเร็วๆเลยจังหวะนี้โอ้โหมาเร็วทุกคนมามามาไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะ ที่ขอเลยนะถ้าได้ตัวแรกนี่โอ้โหผมได้หยุดคลิปเร็วเลยนะทุกคนดูจังหวะนี้เสื้อขาวจะเป็นคานาวาโรหรือคิเอลินี่คิเอลินี่โอ้ ทุกคน โอ้โหได้คิเอลินี่มาว่ะทุกคนโอ้โหคลิปจบเร็วเลยนะตอนนี้นะโอ้โหดู ตัวใหม่แล้วก็ได้มาตัวแรกเลยว่ะทุกคนหมดไป สี่พัน ทองนะ โอ้โหได้มาแล้วว่ะทุกคน นี่ไงล่ะคิเอลินี่นะทุกคนโอ้โห มามาทุกคนได้มาแล้วเดี๋ยวผมจะไป รีวิวให้ทุกคนดูอีกคลิปหนึ่งนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนโอ้โหทองเราเหลืออีกเยอะเลยนะทุกคนผมก็จะไม่ได้เปิดต่อนะเพราะว่าผมมีคานาวาโลอยู่แล้วนะก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูพร้อมกับสอนอัพด้วยนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ